มา โอ้ย จะบอกว่า วิดีโอมีปัญหาเอาเข้าไม่ได้อีก มา อ่ะ จะพบว่ามีของเต็มโต๊ะแล้ว เมื่อกี้ เมมเต็มนะ iPhone ไปเรียบร้อยแล้วก็ทุกอย่างแกะเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายใหม่เมื่อกี้มันจบที่ไปเช็ควิดีโอแล้วมันจบที่เราเอาเครื่องออกมาเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเครื่องเรียบร้อยละนะครับอ่ะเมื่อกี้มันสุดตรงไหนว่าเราโชว์เครื่องให้ดูเนาะว่าอ่ะมันเป็นเครื่องแบบนี้นะเรื่องของมีข้างหน้านะครับมี ก้านนี้เนาะ ปุ่ม Ctrl A B X Y ปุ่ม ทิศทางนะครับแล้วก็มีปุ่มนี้2อันนะครับแล้วอันนี้อีก2อัน ข้างบน มีปุ่ม power มีช่อง ระบายอากาศนะครับแล้วก็ปุ่มเสียงมีช่อง USB C Type C นะครับ ข้างล่างมีช่อง USB Type C อีกอันหนึ่งนะอันนี้มี Touchpad ด้วย นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลัง นะครับด้านบนก่อนด้านบนมี shoulder นะแล้วก็มีปุ่มมันปุ่มยิงตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มพิเศษตรงนี้นะครับอันนี้มีตรงไหน สองด้าน1 2แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เนาะแล้วก็ส่วน ข้างหลังนี้สามารถตั้งได้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราเปิดเครื่องกันแล้วก็ระหว่างรอล็อกอินนะครับเราก็มาแกะอันนี้ <laughs> ของแถมนะครับก็เป็น Lenovo นี่ G-Sync Nvidia 165 Hz นะเป็นของแถมมาสำหรับคนที่ pre-order นะครับไม่รู้มีใครทันบ้างนะครับ ส่วน หน้าจอก็คือ23กว่าๆก็คือ24นิ้วนะครับเมื่อกี้ก็คือเราก็แกะออกมาแล้วล่ะ มีฐานใหญ่มากเลย สวยอยู่นะ นี่นะครับเมื่อกี้เรากำลังจะติดตั้ง ไอตัวนี้แหละแล้วเราก็บอกว่า เดี๋ยวจะ ไปตัดต่อ เดินไปดูอ้าวเรียบร้อย แบตเต็มนะครับก็เปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่องนี้Honor Magic 5 Pro นะครับ ขอล็อกอินก่อน ล็อกอิน Microsoft นะครับแต่ว่า ของโจซื้อตัว Microsoft เราซื้อตัวอะไรนะ Xbox Ultimate ไว้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลง เพราะว่าไอตัว Ultimate มันสามารถมี PC Game Pass ด้วย นะครับอ่ะระหว่างล็อกอินเรามาติดตั้งอันนี้ต่อ เลยนะครับไปไหนหมดแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูหรือเปล่าเพราะว่าไอตัวจอยมันถอดได้นะ เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน ลืมไปเลยอ่ะมันมีเขี้ยวตรงนี้นะครับแล้วก็ ดันปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ มีเขี้ยวตัวนี้ กด แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันก็จะถอดได้แบบนี้ แล้วตัวนี้ มันมีแม่เหล็กนะครับดูดฟึบแล้วก็เป็นจอย ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะตรงนี้มีวิวด้วยนะครับมีวิว แล้วก็ตัวนี้เป็นจอยแต่ยังไม่รู้นะยังไม่ได้ลองนะครับแล้วก็เรามีการเทียบกับ Nintendo Switch เลยนะครับเดี๋ยวเราเทียบจอ Nintendo Switch ตั้งกันเห็นเลย ทำได้เหมือนกัน นะครับ ระหว่างตั้งค่าถึงไหนแล้ว วางไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้มี สายต่ออยู่ไหนเอ่ย อันนี้ มันตัวครอบอะไรสักอย่าง แล้วก็ ตัวฐาน โอเค ประกอบง่ายอยู่ อะไรต่ออีก อย่าลืมว่ามันเป็น Windows นะมันจะต้อง setup มันไม่ได้เปิดมาแล้วเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันเหมือน PC เครื่องเล็กอะเนาะ ตั้งอันนี้ก่อน อันนี้มันเป็นสามารถหมุนด้วยมือได้นะ แต่ว่าเป็นหัว แฉกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไขควงมาขันให้แน่นอีกทีนึงเดี๋ยวเราต่ออันนี้เลยแล้วกันเพราะว่า เราจะลองต่อกับจอดูเนาะเพราะว่ามันเป็น PC อะมันจะต้องต่อกับจอได้ ส่วนคีย์บอร์ดเดี๋ยวเราไปหยิบตรงโน้นมา อึบ เอาละ อีกข้างหนึ่งโอเค โอเค ว้าว เฮ้ยขึ้นลงได้ด้วย ขึ้นลง แล้วก็คว่ำหน้าได้ โอเคเนาะ ได้ละ สวยอยู่นะครับ โอเค อันนี้ใส่อันนี้อันนี้ใส่อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ หูหิ้วอ๋อโอเคมีหูหิ้วสำหรับ อันนี้ด้านหลังด้วยนะครับติดละโอเค เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราตัดดีกว่าเดี๋ยวเราเซตให้เสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวมาลองกันนะครับเดี๋ยวจะต่อกับเครื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคเจอกันเดี๋ยวมุดไปปิดก่อนนะครับ ว้า มา หลังจากที่เราลงอะไรเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย นานเลยเพราะมันเป็น Windows เนาะ อ่ะ ตอนนี้เราลง Horizon แล้วเราก็ต่อกับจอเรียบร้อย ก็ แอบช้าอยู่นะเพราะว่า กว่าจะ Optimize อันเนี้ย เดี๋ยวเรารอก่อนเพิ่ง12นาทีเอง รู้สึกว่าจะเล่นได้ไหมอ่ะ ระหว่างนี้เราคุยกันก่อนก็ เอาคีย์บอร์ดนะครับมาต่อเป็นอันนี้ Magic Keyboard เนาะก็เอามาต่อนะครับแล้วก็เราเสียบสายนะครับด้วย USB-C นะแล้วก็ต่อเหมือนเราต่อแท็บเล็ตต่ออะไรเงี้ย แล้วก็มี HDMI นะครับเข้าที่จอนะ อ๋อจะบอกว่าสายที่เขาแถมมาเมื่อกี้เราบอก HDMI ใช่ไหมไม่ใช่ครับเป็น Display Port เนื่องจากว่าไอตัวเนี้ยไอ Legion ตัวเนี้ยได้165 เฮิร์ตซ์เนาะมันก็เลย ให้ Display Port มาแล้วก็คอมพิวเตอร์ของใคร รองรับ165ก็สามารถใช้ Display Port นะครับ ค่อนข้าง ไม่เร็วเลยหรือว่ามันเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าที่ Optimize เนาะอันนี้มันแค่ 33% เองเราจะได้เล่นตอนไหนเนี่ย ตัวจริงๆแล้วมันเป็น PC นะครับก็เราสามารถลงได้หลายอย่างนะครับมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องน้อยๆเนาะแต่จริงๆขนาดก็โอเคนะเหมือนแท็บเล็ตเครื่องเล็กๆอยู่นะครับ ก็เหมือน จะบอกว่าเท่าอะไรเข้า iPad mini ไหม ก็ใกล้เคียงนะ <laughs> กำลังจะเล่น Mortal Kombat Horizon มาก่อน อะไรมาก่อนก็เล่นก่อนแล้วกัน แต่ภาพโอเคนะชอบภาพสวย ใช้ได้เลยล่ะ เทียบกับจอแล้วกัน เราไปนี่ดีกว่า
If you want to repaint your ride, you're in the right place.
โอ้ย
Amigo, this is a fast travel board. Smash them to get a discount on fast travel. Smash them all, and Horizon will cover all your expenses.
ลื่นอยู่นะครับ
Dale.
โอ้โหสั่นอยู่นะสั่นดีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบแรงมากนะ ว้ายลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ โอเค ก็โอเคนะ ภาพเพิ่มพอออกจอก็ สวยนะครับ อ่ะ ลองปิดซีปิด เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเกมนะครับ เมื่อกี้เราไป Mortal Kombat เล่นอันนี้ดีกว่า ลองซี เมื่อกี้เราเปิด2อันมันน่าจะ รวน ว่ากดผิด
Tournament. Local. Sub-Zero. Jackie Briggs. Shinnok's Bone Temple.
I've got new gear to
Round 1. Fight.
<laughs> โอเค พอละ เดี๋ยวเราไปหาวิธี เล่นไอ้นี่ก่อน หาวิธีเล่น Remote Play นะครับอ่ะ นี่ทีนี้ Legion อ่ะมันจะมีหน้าจออันนี้นะครับก็คือมันจะมีเมนูของเขาเดี๋ยวนะหาก่อนนะ มันอยู่ Desktop โอเคLegion Space เนาะเดี๋ยวให้ดูLegion Space ก็จะเป็นหน้าจอเหมือนกับเป็นตัวข้อปฏิบัติการของเขาอะครับ แล้วก็ สามารถเนี่ยที่เรา มี library เนาะที่เราลงเกม Horizon ไปแล้วนะ แล้วก็ Xbox นะแล้วก็สามารถเรียกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเรากดตรงนี้ก็ได้อ่ะมันจะมีปุ่มข้างบนตรงนี้สามารถกดเข้าเมนูตัวนี้ก็ได้ก็เหมือนตัว control นะครับ ในนี้ก็จะมีพวก เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการครอบทับอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถเลือกได้เนาะ เข้าไปแล้วก็ นี่ เกมนี่มีหลายอัน Mortal Kombat ก็มี รูปยังไม่เปลี่ยน อ่ะประมาณนี้ ก็โอเค เดี๋ยวขอไปลองเล่นก่อนนะครับ setup ค่อนข้างนาน แล้วก็อย่าลืมถ้าใครซื้อมาอย่าลืมอัปเดตก่อนนะ เพราะว่ามันคือ Windows เนาะมันคือ Windows ตัวหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราไม่อัปเดตก็เดี๋ยวเผื่อมีฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วเราจะใช้งานไม่ได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ Legion Go ของโจนะครับ เดี๋ยวนะ ก็ ประมาณนี้ นะครับ Legion Go อ่ะ หารูปสวยๆก่อน จะปิดหน้าจอแล้ว โอเค Legion Go ของเราถ่ายรูปหน้าปกก่อน Unbox สำหรับ Pre-order นะครับ แล้วเดี๋ยวลองรีวิวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ โอเค บ๊ายบาย ต้องมุดออกไปปิด